ฮามาสชนะอิสราเอล เป้าหมายต่อไปยุโรปและสหรัฐ เนทันยาฮูอาละวาดประชาคมโลกทิ้งสู้ลำพัง ปล่อยอิหร่านร่วมรังแก จากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Blockdit World Update ค่ะ มีการโพสต์ข้อความระบุถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ริชาร์ด แบร็ก วุฒิสมาชิกรัฐเวอร์จิเนีย สหรัฐ ในขณะนั้นมีการประกาศกลุ่มก่อการร้ายไอซิส และกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆ เช่น เอฟ เอส เอ ซีเรีย เป็นฐานรับจ้างของสหรัฐ โดยอเมริกาเองค่ะเป็นผู้ที่จ่ายเงินเดือนของผู้ก่อการร้ายทุกคนในซีเรีย เรามอบอาวุธและรถบรรทุกให้พวกเขา ล่าสุดค่ะกระทรวงกลาโหมสหรัฐแถลงว่าทหารอเมริกันและพันธมิตรที่อยู่ในฐานทัพเถื่อนซีเรีย และอิรักตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีอาวุธถล่มมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง นับตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน เฉลี่ยโดนทุกวันและวันละหลายครั้ง สื่อ ซี เอ็น เอ็น ค่ะ และ Wall Street Journal มีการรายงานว่ากองทัพสหรัฐประกาศว่ามีทหารอเมริกัน สาม นายเป็นปุ๋ย และบาดเจ็บอีกกว่า สามสิบ นาย จากการโจมตีด้วยอากาศยานโดรนพลีชีพครั้งเดียว ที่ฐานทัพทาวเวอร์ ยี่สิบสอง ของสหรัฐในชายแดนจอร์แดน ใกล้กับซีเรียและอิรัก แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศแทบหลับสนิท ที่นี่อยู่ใกล้กับฐานทัพอัลทานทางตะวันออกเฉียงใต้ของซีเรีย สหรัฐค่ะมีการอ้างว่ากำลังรวมกำลังกองทัพของจอร์แดน เพื่อต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธไอซิส ส่วนการถล่มฐานทัพสหรัฐคราวนี้ดำเนินการจากฐานทัพอิหม่ามอาลีใกล้กับเมืองอัลบูคาเมาในอิหร่าน ที่มีกองกำลังทหารจำนวนมาก และมีนักรบที่เกี่ยวข้องในภูมิภาค เป็นจุดยุทธศาสตร์ระหว่างอิรักและซีเรีย ซามีอาบูซูรีโฆษกของพรรคฮามาสระบุว่าการสังหารทหารอเมริกันคือการส่งสารถึงรัฐบาลไบเดน ว่าการที่สหรัฐให้การสนับสนุนอาวุธให้แก่อิสราเอล สังหารล้างเผ่าพันธุ์พลเรือนในกาซา ทำให้ทหารอเมริกันเป็นเป้าหมายผลักสหรัฐเข้าสู่ความขัดแย้งในโลกมุสลิมทั้งมวล นำไปสู่การปะทุความขัดแย้งระดับภูมิภาค ที่เกิดความเดือดดาลจากบรรดากองทัพและนักรบในเลบานอน อิรัก ซีเรีย เยเมน สื่อบลูมเบิร์กค่ะมีการรายงานว่าสหรัฐกำลังพิจารณาที่จะโจมตีอิหร่าน โดยมีการยืมมือกลุ่มก่อการร้ายในอานัตและมีการลอบโจมตีเจ้าหน้าที่อิหร่านระดับสูง แต่สหรัฐนั้นไม่มีความกล้าสู้รบกับอิหร่านตัวต่อตัว พลเรือตรีฮาบีบลอไซยารี รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพอิหร่าน สั่งให้หน่วยงานป้องกันภัยทางอากาศ พร้อมรับสวนกลับเพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดน เอกราชของประเทศ อย่างไรก็ตามค่ะในวันเดียวกันเว็บไซต์ Top War ได้มีการออกมาเผยแพร่ข้อความถึงสถานการณ์คู่ขนาน นั่นก็คือสมรภูมิในอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ซึ่งล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจว่า นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลกล่าวในวันนี้หากกลุ่มฮามาสชนะเป้าหมายต่อไปคือยุโรปและสหรัฐอเมริกาเขากล่าวว่าหากความป่าเถื่อนนี้ชนะที่นี่ผลที่ตามมาจะเป็นหายนะเราจำเป็นจะต้องได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ทั้งหมดไม่ควรได้รับโอกาสให้กลุ่มฮามาสอยู่ต่อแม้แต่ครั้งเดียวทั้งนี้นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลยังกล่าวต่อไปอีกว่าเขารู้สึกไม่สบายใจกับวิธีที่ประชาคมระหว่างประเทศตอบสนองต่อสงครามในฉนวนกาซาหากประชาคมระหว่างประเทศไม่สามารถทนต่อแรงกดดันจากความคิดเห็นของประชาชนได้อิสราเอลต้องต่อสู้โดยลำพังเขาบอกว่าหลายคนมองว่าสงครามของเรากับฮามาสเป็นเพียงการปะทะกันเล็กๆน้อยๆแต่ชาติตะวันตกจำเป็นจะต้องเข้าใจประเด็นสำคัญนี่คือการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่อิหร่านเข้าร่วมกับเราในฐานะส่วนหนึ่งของแกนแห่งความชั่วร้ายนอกจากนี้เนทันยาฮูค่ะยังกล่าวอีกว่านักสู้ ไอ ดี เอฟ กำลังค้นหาหลักคำสอนเกี่ยวกับการทำลายล้างในอาคารเรียนในฉนวนกาซาส่วนพนักงานภารกิจของสหประชาชาติจำนวนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนผู้ลี้ภัยและจัดระเบียบงานในฉนวนกาซานั่นก็คือ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ รวมถึงงานสร้างสถาบันการศึกษาและโครงการต่างๆเป็นการช่วยเหลือกลุ่มฮามาส